เห็นบอก ขึ้นแล้วเห็นแล้วพ่อขึ้นแล้ว มาแล้วนะครับโอ้โหเอาตก
มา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 
ป้า กำลังถ่ายทำไปถ่ายทำสาวๆนำตัดผัก
เบิ่งวิธีตัดผัก
นี่ให้น้องๆตัดครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคน ถ่ายทอดเรื่องราวนิดๆหน่อยๆ ขึ้นแล้วเห็นแล้วพ่อขึ้นแล้ว โอ้ยเปรี้ยวนี้ต่ำ เรียบกลับไป บังพอดีโอ้ยจะไม่เห็นสับ ไอ้กำลังขึ้นมาแล้ว บังพอดี ไม่ได้ซ้ำ พี่ปุ๊ก็ไปอยู่พี่ปุ๊ ไม่น่าเชื่อว่าพี่ปุ๊จะไป
รุ่นครับไผ่ขาด ปลาไง
เก็บมาแล้ว 2 3 4โอ้เจ๊กำลังลุ้นปลาดาบอยู่ ยังไม่หมดยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดนะครับมาแล้วครับหม่ำๆนะครับ หม่ำๆมาแล้วนะครับโอ้โหเอาตก
มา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 
เนี่ย
มามาเอาวันอาทิตย์
ไปเอาเอกตา ครับ ตอนนี้อยู่กับผมสบายดีเมืองอุบล มาเหตุงาน มือที่สอง ขั้นตอนการตัดผักมื้อนี้ก็คือ อันดับแรกครับ ตัดยางก่อน นี่พนักงานเก็บยาง ยันค่ำมื้อนี้ จัดให้เลยแล้ว เบิ่งครับสวนผักเข้า มากไม้ไก่กวาง ตัดเบิดตีประสาท ซ้ำ เดี๋ยวจะพาไปหาพระเอก ปีเตอร์พาสิแตก ทางท้ายกล่องเนี่ย <laughs>
เรื่องปลายเดือนนะ งานหลายผักหลาย เดี๋ยวกันกระลำแลออกก่อนเอ้ยตัดทันพอพัดเท่า
แม่นบ่
ลำแลออกตัดพอทัน
มีสาวๆผมด้วยบ่นี้มาตัดผักนำ
จ้าเลยเหรอกระลำ
ป้า กำลังถ่ายทำไปถ่ายทำสาวๆนำนะตัดผัก กำลังถ่ายทำครับ
สวัสดีครับสบายดี
ฮะ ว่าเพื่อนคนกับบ่เป็นหยัง ว่า เพราะว่าตอนว่าเพื่อนด้วยกองไฟก็อัพลงไปแล้ว กับบ่เนี่ยนะอาจจะผิดอยู่แต่ว่าคันบ่มีผู้ร้องเรียนก็บ่เป็นหยัง ครับไปเจาะจง ว่าอัพไปแล้วนะคลิปไปนั่นลงไปแล้ว มื้ออื่น
คนมันเหนื่อยไหม
แม่น ธรรมดาของไอ้คนเฮาก็ต้องเฮ็ดงานไปเว้าเพื่อนคนนำไป กินข้าวโตโสของเพิ่นคือเพิ่นว่าแล้วเนาะ ว่าเป็นสั้นตะควดนี่ก็ได้ เอาบ่ปากว่าเว้า คุยกันบ่ฮู้เรื่อง <laughs> ครับ นั่นรถไปหันนะครับแต่ว่ามันไปคนละเบอร์ครับได้บอกครับ
รอเดี๋ยวรอนึงขวบมันนั่งได้ดอก
ครับบ่เป็นไอครับ
เออนั่นป้าใหญ่ว่ารอนึงไปนู่นก็ได้
นอนนั่งไปไหน
ป้าใหญ่บอกว่า
โอ้ตัดหลอกออกเนาะ
ตัดหมอทั้งรถเหนียวคนนี้ตัดเหนียว
คนละเบอร์ ย่านมันเบื่อเด้ ครับตอนนี้ อากาศหนาวเย็นแห้ง ตัดไป นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับที่ไหนนี่อยู่หน้าอกอยู่
ไอ้
เอาหมวกแม่หมวก
เก็บน้องบัว
นี่บ่เจ็บหลังบัว
เจ็บหลังบัว
เมนูเด็ดมันอย่างเมนู
ดินออกดินออกนั่นมันน้อยนะดิน
โอ้ยมันกินอะไรมันตัดข้าแก้วมันหมด
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่เห็นว่า ไม่ไปขายได้ดิเห็นไปขายได้ดิ ไม่ไปขายได้นี่
วัดที่เจ้าของไปซื้อยังเลือกเอาแต่งามได้
ย่างขวางไอ้ไปเรียกเอาแม่มันมา
โอ้ยมาเรียกเอาล่องเลียดปานเจ้าของไว้ไปเลยไหม
ได้ล่ะ
นี่เลย
ได้ล่ะ พ่อคือไปลองข้างหลังนะพ่อ ข่าวผู้สาวมาข่าวว่าอย่างนี้คนซอยอยู่ถ้าคันผู้เฒ่าผู้ซอยด้วย
เราอ่านแล้วว่าไปได้ว่ารอดออกคนนะ ต้องซอยกันว่า
เออ
สโลว์ใช่ไหม
ครับนี่เป็นภาพที่เราครับที่เขาเน้นเมือง เน้นว่าวิธีการตัดผักตัดประมาณนี้ ใส่บอกหนึ่งใส่ประมาณใน6หัว ใส่ข้างล่างนี่2อันทั้ง4
มาที่กล้องหนีเราอันนี้ท่าลงเดียวบัดนี้
แต่ว่าคันหัวใหญ่เขาก็ใส่หน่อยคันหัวหน่อยเขาก็ใส่หลาย หัวหน่อยลงไปนี่ก็ใส่เก้าหัว ใส่ข้างล่าง3
มาแล้วผู้สาวมาแล้ว คุณนะ
นั่งลา สูบยาที่หน้ากล่อง กว่าอีกมา
เพื่อน
นี่ค่ะ
เบิ่งวิธีตัดผัก
นี่ให้น้องๆตัดครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคน ตัดผักหลักเล่านิดๆหน่อยๆมันหนาเบาๆนะ
เออ
หัวหน้าอื้ออย่างเดียวเลย
ที่ตัด นี่ ตัดครับ ผมมือผมอยู่พี่ครับ ไม่รู้เรื่องครับ
อยู่ไหนนะอยู่ไหน
เด็กน้อยเด็กน้อยเอาเด็กน้อยเป็นงานน้ำนี่
เออ
ออกเรียนอยู่ปไหนนี่
ป.6
ป.6ครับนี่จบป.6กับมาเห็นงานเหมือนกันนี่ เบิ่งเอารอด ครับ
นั่นยายร่วน ยายร่วนกับมา
นี่ ตอนนี้จะโอเคอยู่มีผู้สาวนำนี่ ทานอยู่
ถึงว่า
ครับ
ตัดพร้อมเขย่าดินออกพร้อมเห็นมัน
นี่บาวไทยนะครับบาวไทยนี่ครับบาวไทยครับ ขาใหญ่ครับ
นี่ครับ
บาวไทยครับยืนจ้องจ้องจ้อง
จ้องเด็กเดียว
จ้องเบิ้งวิธีใส่ผักมาใส่ถือบ่
แต่จบป.6หนึ่งครับ
เล็กหน่อยเด้อป้าเล็กหน่อยครับ
เล็กหน่อยเด้อ
ข้างเลยครับ เอาจะเล่นงานดิเมื่อเย็นอยู่นี่
หมดแล้ว อันนี้ฮอดหน้าที่เจ้าของ
หน้าที่ผมกับ ขนบอกตอนนี้หน้าที่ผมบ่ในฮอดครับให้ตัดก่อน ว่าผมขนบอกขึ้นบอกครับ ก็เลยยืนหา ได้ขนาดทุกคนเลยช่วยไปฟังได้เลย เป็นตากล้องให้
ไม่เป็นไรบ่ตอง เบิดแล้วที่ส่วนนั่น
เอาวันตัวสิตัดเนาะ
ว่ายังไม่ได้ไปจวมบล็อกไว้ก็เจ้า
ร่วมนะครับ คนหลายบาทนี่
อยู่แต่ต้องตัดทางพูนเพราะว่าเขาว่าพี่3-4คน
มาพี่เฮา
ไปพูดนะ เอาไปยังครับ
ทางคุณเขาก็ยายครบคนแล้ว
อ๋อ โอล่าก็เลย ได้ตัดที่กันมันวะ
ได้ตัดว่าต้อยกับยายที่ผาเขายายที่สองนะเพราะว่าคนเขามาอยู่ที่
เอา มาข้าวเด้อผู้หนึ่ง
ประจำได้ยายพวกนี้ข้าวเลย
นั่นดิ อันเดตัดเย็นอยู่แม่นบ่
เขาไปให้ข้าวอีกคู่หนึ่ง
ประจำใกล้ไหม
ที่ใส่ไปให้ข้าว
แล้ว คุณแล้วกินน้ำนี่คุณ
ไม่หัว เพิ่นยังว่าเพิ่นใหญ่ของเพิ่น15คนของเฮา12อ่ะตัวละคนเขามาอยู่ปี1 2 3 4 4พุ่นเนาะ
คือของว่าอะไรเรียนนั่นแหละ
ตัดจิ้มอย่างเดียว
ตอนนั้นผมมีลองรถมันบ้าไม่ทางรถมันบ้า
นี่นะ
ทางรถเป็นผู้กลาง ของเพิ่นของเราทางคนเดียวของเราของมันนี่เดียว
นั่นบางนี่มันเฮ็ดใส่กล่องนู่น นี่เสียงแดง ปาก
วิธีการตัดที่ถูกต้องกันบ่
เออ
ไม่ดี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เอาดินออกความ เอาฮอตเอาไอ้ใบมะนาวออก
เออ
แกกครับแกก
เดี๋ยวมาเบิ่งไทย นี่ คนไทยเห็นงามงาม อันนี้ทักษิณชัยภูมิ หนีมาเมืองนอก มาตัดผัก ดูหน้าเราน้ำจับ
อันนี้ไปพุ่นกันนี่
คือตันทางรถไฟวัว นี่เหรอเขาเดี๋ยวบอกเขาหนีมาเป็นบ่
เดี๋ยวบอกเขาไม่มีดีเลย เดี๋ยวบอกเขาอยู่นี่
ต้องเอาตั้งไว้ทั้งขางก่อน ตั้มเดี๋ยว กล้าค่ะพอได้กล้าค่ะ สิ พอได้เดี๋ยวพอได้กล้าค่ะพี่ไม่รู้เดี๋ยวป่วยปวด มันเป็นทางเนี่ย มันเป็นทางเนี่ย พูดแล้ววันทางบอกไปเที่ยงยืนอยู่พุ่นน่ะ
เอาลองแรกคือดอก จ้างแรกเลยว่าโซ่นี่เพราะนั่น เทียมล่างคือ
เออ ยืนหามแหงอยู่พุ่น
คือกล้องไม่เลย
นะ
คือกล้องไม่บ่
ว่ากล้องน่ารักว่ะ
เดี๋ยวมันเป็นยังไงกล้อง ตัดดีป่ะ
ตัดดี มุด
เหลียวบ่เห็นดอก
มุดน้ำก็ได้ดิ
มุดน้ำได้แต่มันเหลียวบ่เห็นน่ะ
เห็นแล้ว
มืด
ยีไล่กันกันเดี๋ยวไปว่ามันก็เจ้าอยู่ผมเนาะ ไปยาก ยางไปไหวไปไหวนี่พ่อแม่นนี่ร่องก็เจ้าตั้งขึ้นนี่ ผู้ใดน้ำพยายาม
จบเพียงเท่านี้ครับ6 โมงอีกแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวพอกันมื้ออื่นฝากติดตามครับผมสบายดีเมืองอุบลแล้ว ครับตอนนี้รถมาฮับแล้วครับ มาแล้ว รถเฮา ค่ำอีกแล้วมื้อนี้ ในงานเลยค่ำ
ปีแรกเลยครั้งที่12ล้มกันเนี่ย
มันแต่มันเท่าเบิร์นต้องเข้าไปเข้าเลย
ฮะ
มันเป็นเบอร์มาตรฐานนะ
10 โมงสิรอบมน
การได้เพียงกันได้
ประกาศก็เอาอะไรซื้อ เอา5ซื้อดอก
ทีบ เดียนพังรถหรอก
เคาะ
ระวังระวังเยี่ยมระวังเยี่ยม
เอ๊ะ
ได้ว่าเราซีพาน่ะ นายแต่งวดก้อนกับว่าได้เด้อ เนี่ย คอยกระบอกเฮ้ยคือกันนั่นละ
กล้อง45แล้วเกือบ46
ของขวัญปีใหม่
เฮ้ย
เฮีย
โอ้โหของขวัญปีใหม่ด้วยครับ
ได้เพิ่นมาได้
โอ้โหสุดยอดเลยครับได้ของขวัญปีใหม่ครับ
บริษัทใจดี
โอ้โห
ได้ของขวัญปีใหม่
ตา
อันนี้ เกือบหัวเล็ก
เกือบหัวเล็ก
โคตรหนักเลย
พาลงหันนะแม่ ของขวัญปีใหม่
อันนี้
เกือบพูดไม่อีกไม่อีก
เดี๋ยวเกือบพูดมาอีกครับ
ปาด
ใจเย็นๆครับ
บริษัทใจดีเนาะ
บริษัทใจดี
คนนี้ของว่าโซ่ได้ไหมล่ะ
แม่เปิดพ่อ หัวเล็ก นั่น คืออะไรคือใหญ่จัง
44
43ครับ43
โอ้ยใช่ป่ะนี่
ใส่43ครับ43
เอา
โอ้ยเอาเบอร์ใหญ่แห้งนักนะครับเป็นกิโลคุณนะ
ใส่ได้บ่
อะไรคุณวะ
เดี๋ยวทักแม่นบ่
ว่าครับเดชไอ้เป้าครับ
ใส่ได้บ่เนาะ42
เนียนตึ๊บเลยว่ะ
ครับผม จบ
นี่ขนาด43
การทำงานมานี่ วันที่2ของปี
แล้วก็ไปใส่40
ฝากไว้ให้ติดตามครับ
สั่ง43ยังครับ
เนี่ย
กับผมสบายดีเมืองอุบล
ใส่ลงก่อนแล้ว
ปีที่แล้วสั่ง42ใส่
วิถีชีวิตแรงงานไทย